ยกแค่นี้บางนังกับทำไรอะยกแค่นี้ก็มีเป็นนักร้องครับจำได้ว่าเป็นนักร้อง อ๋อเป็นนักร้อง คงเป็นนักร้องนี่มันต้องเช่นลีนะเช่นไม่ดีไม่ได้เป็นนักร้อง รู้เช่นลีไหมใครเด็กไม่เมียใครเช่น
อะไรยังไม่หน่วยไล่กู
ว่าดีใจกู ลือเช่นเลียก็ได้เลยครับ ในลงลวงเลยที่หนูที่บอกนะ
ไอ้หน่วย
กูลวงได้อ้ำครับกู กูลวงแล้วกูเตะกันลูก กันนี้ผมได้เป็นนักร้องที่ หาลูกเป็นนักร้องถ้าลงดีว่าหลับ ถ้าลงไม่ดีว่าไม่หลับนะ ได้ เฮ้ยนี่ลงเลยกองลงเลยลงเป็นไรเป็นน้ำท่วมครับ เฮ้ยลงเลย น้ำท่วม น้องว่าดีกว่า คนแหลม พี่ว่าน้ำแห้ง ให้คนลามอยู่ว่าน้ำท่วม ไอ้ยาฉันมีวะ เล่มนี้ฟลู มันก็ปลาวันนี้ตัวอย่างโปรเลย ฝั่งนี้ถ้านึกลองดีฝั่งนี้ว่าหลับเลย ไอ้ยาฉันมีเว้ยเหยียดแม่นี่เว้ย ไอ้ยาอุบัตินี่เว้ยฉันไม่ว่าอักให้ลื้อเลยผมได้เต้พังแล้วว่าได้ทำซีรีส์ให้ลื้อเลย ว่าไม่ใช่ลองเพียงเดียวนะว่าให้ลื้อลองตั้งชุกเลย เฮ้ยว่าอักให้ตั้งชุกเลย ให้กูรักชุกกัน ไม่ใช่ลองกองหรอก เป็นหาให้ตั้งชุก ผมว่าจะเป็นนักร้องได้ไหมล่ะลองเพลงได้ด้วยเพลงน้ำท่วมเหมือนกันลองแลลองแล
น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าคนแล
พอลองเหยียดแม่ได้ผมนั่งอ่ะ เอ๊เหยียดแม่ได้ลองดี ต้องลอยมาได้เคยได้
ไอ้นุ่นมันรู้นี่ได้ว่าเจ้าก็บริษัทบาที่มัดมาบาบา
อุ้ย มันรับผมด้วยใจวัดโรงโปรไม่รู้แต่การนุ่งนมจอบเราหลักกันมันกอกันด้วย คนเราดวงมันก็อย่างว่า ดวงมันก็เรียม
สมพงษ์
ดูร่าเหมือนกันละ อันนี้ดวงสมพงษ์เหมือนกัน อัน นะ
ค่ะ
อยากจะเป็นอะไรแล้ว คดีรถลอยได้เป็นนักหลวงนะครับ ตุ้งไหนเพลงทำไรอ่ะ ผมเป็นนายนั่งกับไอ้ซ่า ไอ้ซ่า นายนั่งลุงครับนายนั่งลุง ตุ้งตุ้งตุ้ง นี้ไหมอ่ะ ใช่เลยครับ เว้ยหลับจะคืนพอดีว่าบนไม่นั่งเลยยังไม่ได้แก้มวยอ่ะ ไปดูไปแก้มวยให้ ใจมันยุกคือครับ ที่ว่านั่งยางออกใจ
แก่เลยแก
พอดีว่าผมไม่นั่งเดียวว่าให้ไปแก้มวยให้
นั่งนี้มันจะไกลร้อยนี่ครับ
ให้ร้อยไม่ร้อยก็ให้ม้อยหัวขาด เดี๋ยวค่อยโค้นหน่อยนะลุย ในปีเล็กนั่งครับอ๋อเล็กมาได้ปีเดียวมา
ก็จะได้เลยครับ
อ๋อดีแล้วว่าดับจะคืนจุ๊บเลยเป็นไรผมผู้จัดการนั่งเก่ง เป็นไรวะผู้จัดการนั่งเก่ง ไก่ตัวหลับนั่งเก่งตัวมันที่ผมเป็น นี่ครับ ได้กี่ไส้เดียวเดือนหนึ่งเดือนเดียว ไม่ไก่ตัวเลย นี่หันได้กี่คืนนะเดือนกี่คืนนะ มันนับยากกว่าเดือนกี่คืนคือมัน3 เดือน 2 คืน
ครับบอกว่าเดือนนู้นไม่ได้
ถึงไหนผมเล่นนะ ตอนนี้ผู้จัดการนะครับ ว่าดับจะคืนนะ นี่คืนนี้ติดมั้งหรือไม่ได้